ข้อคิดหนุนใจ
โดย ไฮดี้ กอน เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด ผู้เขียนเล่าว่า แมวของท่านที่ชื่อไอวี่ กลัวจูลี่แมวตัวใหม่ที่ผู้เขียนเก็บมาเลี้ยงมาก แม้ว่าจูลี่จะแก่แล้วและตัวก็เล็ก แต่ไอวี่ซึ่งเป็นแมวที่หนุ่มกว่าก็ไม่ชอบจูลี่อยู่ดี ไอวี่ไม่อยากจะแบ่งผู้เขียนกับแมวแก่ใจดีตัวนั้น เหมือนไอวี่จะคิดว่าผู้เขียนไม่สามารถรักแมวพร้อมกันสองตัวได้ ตอนนี้ไอวี่ไม่ยอมเข้ามาในบ้าน ทำให้ผู้เขียนสงสัยว่า เมื่อไหร่สงครามระหว่างแมวสองตัวนี้จะจบสักที ผู้เขียนบอกว่ามีหลายครั้งที่ท่านเป็นเหมือนไอวี่ ท่านกลัวสิ่งที่ตัวท่านเองควบคุมไม่ได้ ท่านไม่อยากจะยอมรับว่าท่านไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ แต่พระเยซูทรงทำได้ และพระองค์เป็นผู้เดียวที่อยู่เหนือและควบคุมทุกสิ่ง พระองค์ทรงปกป้องท่านจากปัญหา แม้ว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นจากตัวท่านเองแท้ๆ ผู้เขียนรู้สึกเป็นเหมือนเจ้าไอวี่ ที่กลัวว่าผู้เขียนจะไม่ใส่ใจและหันไปรักจูลี่มากกว่า ผู้เขียนลืมไปว่า พระคริสต์ทรงมีความรักเพียงพอสำหรับท่านและทุกๆคนในโลกนี้ ความรักของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น ทำไมท่านถึงยอมให้ตัวเองกลัวว่าพระเจ้าจะทรงรักผู้อื่นมากกว่า ผู้เขียนและสามีของท่านยังคงจับตาดูแมวสองตัวนี้อย่างใกล้ชิด และพยายามช่วยให้มันอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข เช้านี้เจ้าไอวี่ยอมขึ้นมาจากห้องใต้ดินแป๊บหนึ่ง ผู้เขียนกับสามีก็เลยได้แปรงขนและเล่นกับมัน อย่างน้อยนี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี เมื่อไหร่ที่เจ้าไอวี่พร้อม เราก็จะสามารถทำให้สันติสุขกลับคืนมาในบ้านได้เหมือนเดิม พระเยซูทรงอดทนรอคอย เหมือนอย่างที่ผู้เขียนและสามีของท่านรอคอยให้แมวที่กำลังกลัวตัวนี้ หันมาไว้วางใจท่าน เมื่อไหร่ที่ท่านพร้อมยอมจำนนต่อพระปัญญาของพระเจ้า พระองค์ก็จะทรงทำให้ความกลัวของท่านหยุดนิ่ง และนำท่านกลับไปสู่สันติสุขของพระองค์ พระองค์ทรงทำแบบนี้มาแล้ว และจะทรงทำต่อไป ให้เราเขียนทีละอย่างว่าเรามีความกลัวอะไรบ้าง และมอบความกลัวเหล่านั้นให้กับพระเยซูคริสต์ แล้วพระองค์จะทรงประทานสันติสุขให้กับเรา
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่